และนี่ก็เป็นไร่ผาบังตะวันโฮมสเตย์นะครับ เรามาพักกันที่นี่ อยู่ที่ ผาเขาน้อย เมืองน่านนะครับ
และนี่ก็เป็นที่พักของเราเมื่อคืนนะครับ พี่หุ่นลอยฟ้า
เวลาในนี้ เช้าวันนี้นะครับ เราก็มุ่งหน้าสู่ตัวเมืองน่านนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ เราไม่ได้หาที่พักไว้ล่วงหน้า เดี๋ยวเราจะตะลอนหากันว่าเราจะได้พักที่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามกันชมกันเลยนะเพื่อนๆ
ขึ้นเขาอีกแล้วครับเพื่อนๆ
และนี่ก็เป็นไร่ผาบังตะวันโฮมสเตย์นะครับ เรามาพักกันที่นี่ อยู่ที่ ผาเขาน้อย เมืองน่านนะครับ ใกล้ๆตัวเมือง นี่ก็จะมีลานกางเต็นท์ ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ มันจะเป็นแบบว่าขั้นบันไดลดหลั่นลงไป แบบนี้นะครับ นี่มันจะมี ที่กางเต็นท์เป็นชั้นๆให้เราได้ เลือกที่เหมาะๆให้กางได้เลยครับ ค่อนข้างเยอะ นี่ ในนู้นก็จะเป็นตัวเมืองน่าน มองเห็น ทิวทัศน์เป็นเมืองนะครับ หุ่นเรียก เขาเรียกเพื่อนนะครับ ที่นี่ก็ค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีปลั๊กพ่วงมีห้องน้ำให้ด้วย โอเคเดี๋ยวเราขอตัวเข้าไปในเมืองนะครับไปตะลอนหาที่ เที่ยวต่างๆทั้งวัดแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นจะไปเดินถนนคนเดินกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เจอกันใหม่คืนนี้นะครับ วัดภูมินทร์ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดน่าน เป็นอีกหนึ่งวัดที่หากมาถึงน่านแล้วไม่ได้แวะ จะเรียกว่ามาไม่ถึงนะครับ ความสวยแปลกของวัดภูมินทร์ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนั่นก็คือ พระอุโบสถทรงจตุรมุขที่มีบันไดขึ้นทั้งสี่ทิศ ข้างในประดิษฐานด้วยพระธาตุจตุรพักตร์สี่ด้าน ไม่ว่าจะเดินขึ้นบันไดทิศไหน ก็จะพบพระพักตร์ของพระพุทธรูปทุกด้านนั่นเอง ในวัดภูมินทร์เป็นวัดชื่อดังที่มีภาพวาดฝาผนัง ปู่ม่าน ย่าม่าน หรือภาพกระซิบรักบรรลือโลก จนเป็นภาพวาดที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองน่านนั่นเองครับเพื่อนๆ ฝั่งตรงข้ามวัดภูมินทร์เราจะเห็นซุ้มต้นลีลาวดีที่ขึ้นเป็นแถวเรียงรายแผ่ขยายกิ่งก้านโค้งเข้าหากัน กลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ทอดยาวสวยงาม บรรยากาศใต้ต้นลีลาวดีแห่งนี้ ถูกยอมรับว่าสวยงามและร่มรื่น และเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวไม่พลาดเก็บความประทับใจอีกด้วยนะครับ ส่วนพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน เดิมเป็นที่ประทับของเจ้าผู้ครองนครน่านเรียกว่าหอคำ ภายในจัดแสดงศิลปะโบราณวัตถุในประวัติศาสตร์ของน่าน ตกเย็นเพื่อนๆสามารถมานั่งเล่นชิลๆกันได้นะครับ ซึ่งนอกจากวัดภูมินทร์จะเป็นที่โด่งดังแล้ว ที่นี่ยังมีวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร เป็นอีกหนึ่งวัดสวยงามเมืองน่านที่น่าแวะไปสักการะ ซึ่งวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ผู้คนนิยมไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ใครไปเที่ยวน่านไม่ควรพลาดเลยนะครับ ไกลออกมาจากตัวเมืองแค่นิดเดียว จะเจอวัดศรีพันต้น ภายในวัดมีวิหารที่สวยงามตั้งเด่นเป็นสง่า มีสีทองระยิบระยับ เป็นอีกหนึ่งวัดในจังหวัดน่าน ที่มีจิตรกรรมปูนปั้นที่สวยงาม โดยเฉพาะพญานาคเจ็ดเศียร เฝ้าบันไดหน้าวิหารสีทองเหลืองอร่าม สวยงามตระการตา และภายในวิหารได้มีการเขียนภาพลายเส้นประวัติของพระพุทธเจ้า และประวัติการกำเนิดเมืองน่าน ซึ่งในอดีตมีต้นโพใหญ่อยู่ทางด้านทิศเหนือและทิศใต้ของวัด แต่ปัจจุบันถูกโค่นเพื่อตัดเป็นถนนไปแล้วครับ อืม ถนนคนเดินเมืองน่านแห่งนี้ตั้งอยู่ข้างๆวัดภูมินทร์ เปิดทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นไปจนถึงประมาณ สี่ทุ่มนะครับ ที่นี่เป็นถนนคนเดินที่ไม่ยาวมาก จุดเริ่มต้นจะอยู่ที่บริเวณสี่แยกวัดพระธาตุช้างคำ ถนนผากอง ระหว่างลานข่วงเมืองหน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ไปถึงสามแยกเยื้องๆหน้าวัดภูมินทร์ รวมระยะทางประมาณ ห้าร้อย เมตรครับ ที่นี่มีของขายที่น่าสนใจมากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ระลึกที่ทำให้นึกถึงเมืองน่าน ของแฮนด์เมดต่างๆ รวมไปถึงของอร่อยๆของเมืองน่านที่น่าลองชิมทั้งนั้นเลยนะครับ ว่าไปแล้วเราขอตัวไปหาอาหารพื้นเมืองของน่าน ไปนั่งรับประทานชิลๆที่ลานขันโตกกันก่อนนะครับ
เราอยู่ประเพณีเมืองน่านประเพณีเมืองเหนือพวกซองตับเมืองนะครับพวกซองอย่างที่นะครับอยากประเพณีนี้ทุกท่านกันมาได้นะครับ เป็นเซเว่นอีสิบก่อนก็ได้ ยามค่ำคืนไม่มีแสงสี นะครับถือว่านั่นเลยนะครับ
แต่สี colorful ไปหน่อย มันยังไม่ปิดอีกเหรอ วันนี้เราก็เที่ยวกันมาเยอะมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอตัวกลับไปที่พักและพักผ่อนกันก่อนนะครับ พรุ่งนี้จะมีอะไรอีก เดี๋ยวเจอกันนะครับเพื่อนๆ เราเดินทางมาถึงที่พักก็ดึกกันแล้วนะครับเพื่อนๆ ยังไงเราขอตัวไปนอนกันก่อน คืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ
Good morning ครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเช้า ที่ไร่ผาบังตะวันโฮมสเตย์นะครับ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศา นี่วิวในเมืองยามเช้านะครับ มีหมอกเล็กน้อย และนี่ก็เป็นที่พักของเราเมื่อคืนนะครับ
บรรยากาศไร่ผาบังตะวันตอนเช้า เย็นสบายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศา วิวสวย คนไม่พลุกพล่านมากเท่าไหร่ ได้บรรยากาศให้เราได้มาชาร์จพลังเต็มที่จริงๆเลยนะครับ
พี่หุ่นลอยฟ้า
สำหรับ อี พี ตะลอนเที่ยวเมืองน่านครั้งนี้ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามาแค่หนึ่งวันหนึ่งคืน ก็เก็บที่เที่ยวได้เยอะมากๆ เพราะที่เที่ยวแต่ละที่จะอยู่ใกล้ๆกัน มีวัดวาอารามให้ได้สักการะค่อนข้างเยอะ สำหรับถนนคนเดิน ชอบตรงมีที่นั่งให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อของมานั่งรับประทาน และมีดนตรีพื้นเมืองบรรเลงขับกล่อมไปด้วย ส่วนที่พักไร่ผาบังตะวัน พื้นที่กว้างขวางวิวดี บรรยากาศดี มีปลั๊กพ่วงและมีห้องน้ำบริการ ถือว่าทริปตะลอนเมืองน่านประทับใจมากๆเลยนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ อ้อ ก่อนไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ